วันนี้นะครับเช็คจะมาเล่าให้ฟังว่า DEFI คืออะไร และจะมาเปลี่ยนโลกการเงินในอนาคตได้อย่างไรครับ หลักการของ DEFI นะครับก็คือการสร้างเทคโนโลยีทางการเงินรูปแบบใหม่ที่ต่างจากอดีตนะครับคือการตัดตัวกลางออกไป และลดต้นทุนในการทำธุรกรรมทางการเงินนะครับ แต่ก่อนอื่นเช็คขอเล่าภาพในปัจจุบันก่อนนะครับว่าตัวกลางทางการเงินเป็นอย่างไรบ้างครับ ปัจจุบันในโลกทางการเงินนะครับมีตัวกลางอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะครับ เช่นธนาคารครับ เวลาเราจะโอนเงินนะครับเราก็ต้องเอาเงินเข้าธนาคารก่อน แล้วเวลาเราโอนเงินนะครับก็คือจะอาจจะเสียค่าธรรมเนียมหรือว่าไม่เสียค่าธรรมเนียมนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราเอาเงินไปฝากธนาคารนะครับ เราก็จะได้ดอกเบี้ย แต่ดอกเบี้ยนี้นะครับจะไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่เวลามีผู้มากู้ธนาคารนะครับก็อาจจะเสียดอกเบี้ย เก้าถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ ตรงส่วนต่างนี้ธนาคารก็จะได้รับค่าธรรมเนียมไปครับ ในโลกของการลงทุนก็มีตัวกลางเช่นเดียวกันครับ เวลาเราจะซื้อขายหุ้นนะครับ เราก็ต้องซื้อขายผ่านโบรกเกอร์ครับ เวลาเราซื้อหุ้นเราก็ต้องเสียค่าธรรมเนียม เวลาเราขายหุ้นเราก็ต้องเสียค่าธรรมเนียมให้โบรกเกอร์นั้นครับ และเมื่อเวลาเราจะเดินทางไปต่างประเทศนะครับ เราก็ต้องมีการแลกเปลี่ยนเงินนะครับ เพราะว่าต่างประเทศอย่างเช่นจีนนะครับไม่ได้รับเงินบาทนะครับ เวลาเราจะไปแลกเงินเนี่ยเราก็ต้องแลกเงินที่สนามบินใช่ไหมครับเราเวลาเราแลกเงินเราก็ต้องเสียค่าธรรมเนียมต่างๆ ซึ่งแพงมากๆ และก็ยังมีตัวกลางอีกมากมายนะครับ นั่นก็คือกองทุนหรือว่าประกันนะครับ และในอนาคตจะทำธุรกรรมแบบไม่มีตัวกลางมันเป็นไปได้แล้วจริงๆเหรอครับ ก็คือการที่เราใช้เทคโนโลยีที่มีชื่อว่าบล็อกเชนนะครับหรือว่าการเก็บข้อมูลโดยการเขียนโค้ดที่มีความปลอดภัยสูงนะครับที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ ทุกคนสามารถมาเป็นพยานว่าธุรกรรมนี้เกิดขึ้นจริงๆนาย A ได้รับเงินจากนาย B จริงๆนะครับการที่มาเป็นพยานเหล่านี้ภาษาของในคริปโตนะครับเรียกว่า mining หรือว่านักขุดนั่นเองครับแทนที่ค่าธรรมเนียมนะครับจะไปแจกจ่ายให้ตัวกลางนะครับก็คือจะมาเข้านักขุดต่างๆ แต่นักขุดนี้ไม่ได้เป็นกันอย่างง่ายๆครับต้องมีคอมและก็ต้องลงระบบแบบพิเศษที่สามารถรันว่าเป็นพยานจริงๆนะครับเมื่อมีพยานสูงขึ้นนะครับระบบนี้ก็คือจะถูกโกงยากขึ้นนะครับเพราะว่าการจะโกงก็ต้องแฮ็กคอมทุกๆ คนเลยนะครับยกตัวอย่างเช่น ถ้าเช็คจะโอนเงินให้พี่ๆนักลงทุน หนึ่งพัน บาท แต่ว่าไม่ผ่านธนาคาร พี่ๆนักลงทุนจะบอกว่าไม่ได้รับเงินจากเช็คไม่ได้ เพราะว่าจะมีพยาน หรือว่านักขุด mining มาเป็นพยานให้ธุรกรรมนี้โปร่งใสนั่นเองครับ แต่ก่อนที่จะมีระบบ DEFI นะครับเช็คอยากจะเล่าประวัติทางการเงินก่อนนะครับ ว่ากว่าจะมาเป็น DEFI เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นมาบ้างนะครับ ก็คืออย่างแรกเลยนะครับ ก่อนย้อนกลับไปในอดีตก่อนที่จะมีระบบทุนนิยมนะครับ เราแลกเปลี่ยนกันด้วยระบบที่ชื่อว่า barter system นะครับ สมมุติว่าเช็คมีเนื้อหมูแล้วพี่ๆนักลงทุนมีเนื้อปลา เช็คอยากกินเนื้อปลา เช็คก็เอาเนื้อหมูไปแลก ส่วนจะแลกยังไงนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความยากนะครับ สมมติตกปลายากกว่าเลี้ยงหมูให้โตนะครับ ปลานั้นก็คือจะมีมูลค่าเยอะกว่า แต่มันเกิดปัญหาอย่างหนึ่งครับ ก็คือหมูของเช็คยังไม่โตเลย แต่ว่าเช็คอยากกินเนื้อปลาแล้ว อยากเอาเนื้อปลามาให้ที่บ้านกินนะครับ จึงเกิดปัญหาในการแลกเปลี่ยนนะครับ ก็เลยเกิดเงินขึ้นมา เงินก็คือเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนนะครับ อย่างแรกเลยก็เป็นเปลือกหอย เป็นข้าว เป็นหิน แต่ว่าปัญหาก็เกิดขึ้นตามมาอีกครับ ก็คือสิ่งนี้มันหาได้ง่ายครับ ก็เลยมาเจอทอง ทองนะครับต้องไปขุดแล้วก็กว่าจะหลอม แล้วก็สามารถแบ่งเป็นหน่วยย่อยๆได้นะครับ คนก็เลยใช้ทองเป็นสื่อกลางทางการแลกเปลี่ยนครับ เมื่อเวลาผ่านไปครับธุรกรรมทางการเงินก็เกิดขึ้นเยอะมากขึ้นนะครับ แต่ว่าก็เกิดปัญหาเกี่ยวกับทองอีกก็คือปัญหาเรื่องการเคลื่อนย้าย หรือว่าเกิดการสูญหายนะครับ ก็เลยมีคนกลุ่มหนึ่งตั้งตัวเองขึ้นมาว่ามีความน่าเชื่อถือ นั่นก็คือธนาคารนั่นเอง เอาทองมาฝากที่ธนาคาร แล้วก็เอาพันธบัตรไปเพื่อไปใช้จ่ายจับจ่ายใช้สอยได้นะครับ และเมื่อเวลาผ่านไปจบสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ อังกฤษได้รับผลกระทบจากสงครามมาก อเมริกาก็เลยตั้งขึ้นมาว่าเป็นประเทศที่มีระบบเสถียรภาพสูงที่สุด แล้วก็มีการประชุมใน Bretton Woods System ว่าเอาทองมาฝากไว้ที่อเมริกา แล้วก็เอาดอลลาร์ไป แต่ว่าเงินดอลลาร์นี้ก็คือจะอิงจากทองคำใครที่อยากได้ทองคำคืนก็สามารถเอาเงินดอลลาร์มาแลกทองคำคืนได้อยู่ที่ สามสิบห้า ดอลลาร์ต่อ หนึ่ง ออนซ์นะครับ แล้วหลังจากนั้นเวลาผ่านไปอเมริกาก็ได้เกิดสงครามเย็นกับโซเวียตครับ ก็มีทั้งสงครามเวียดนาม สงครามเกาหลีทำให้อเมริกาต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นทางการทหารนะครับ ฝั่งทางยุโรปก็สงสัยว่าอเมริกาเอาเงินมาจากไหนเยอะแยะ ก็เลยเริ่มสงสัยแล้วว่าเงินดอลลาร์นี้มันยังอิงกับทองอยู่จริงหรือเปล่า ก็เลยขอทองคำคืนครับ แต่เมื่อขอทองคำคืนในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับ ตอนนั้นประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันนะครับ ก็ออกมากลับคำเปลี่ยนคำสัญญาเลยว่าตอนนี้เงินดอลลาร์ไม่ได้อิงกับทองคำแล้ว หลังจากนั้นราคาทองคำก็ดีดตัวขึ้นมาเลยครับ และเมื่อเวลาผ่านไปครับ อเมริกาได้เกิดวิกฤตซับไพรม์ครับ ก็คือการที่มูลค่าบ้านสูงกว่าความเป็นจริงนะครับทำให้คนกู้ไม่มีเงินคืนนะครับทำให้สถาบันทางการเงินหลาย ๆ แห่งล้มนะครับ อย่างเช่น Lehman Brothers แล้วเวลาการล้มของสถาบันทางการเงินเนี่ยจะเกิดขึ้นเป็นโดมิโนครับ ลูกหนี้ไม่มีเงินไปจ่ายเจ้าหนี้ เจ้าหนี้ไม่มีเงินไปจ่ายเจ้าหนี้อีกทีหนึ่งก็คือจะล้มเลยครับ อเมริกาก็เลยออกนโยบายอันนึงขึ้นมาก็คือ quantitative easing หรือการพิมพ์เงินนั่นเองครับ ก็คือการที่พิมพ์เงินเข้าไปซื้อสินทรัพย์ต่างๆ เมื่อเงินในระบบพุ่งสูงขึ้นหลายร้อยเท่านะครับ แต่ว่าเงินในกระเป๋าเราเนี่ยไม่ได้พุ่งสูงขึ้นหลายร้อยเท่าตามเงินในระบบนะครับ มีคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยไม่ไว้ใจแล้วว่าระบบธนาคารแบบเก่าเนี่ยมันมันไม่ใช่แล้ว ก็เลยสร้างบิตคอยน์ขึ้นมา สามารถแบ่งเป็นหน่วยย่อยได้เหมือนทองคำสามารถเอาไปซื้อได้ในราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อะไรก็ว่ากันไปครับ แต่ว่าธุรกรรมของ Bitcoin เนี่ยไม่สามารถทำซับซ้อนได้ครับ สามารถโอนเงินไปแค่อีกคนหนึ่งถึงอีกคนหนึ่งได้อย่างเดียว จึงเกิด Smart Contract ขึ้นมาครับ Smart Contract เนี่ยก็คือเป็นระบบสัญญาในเครือข่ายที่เรียกว่า Blockchain แต่จะพูดไปในรูปแบบเก่าก่อนนะครับ เวลาเราจะทำธุรกรรมทางการเงินที่มีรูปแบบที่ซับซ้อนขึ้น คือการกู้เงินครับ สมมติเช็คจะกู้เงินเนี่ยเช็คก็ต้องมีสินทรัพย์ค้ำประกันไปวาง แล้วเมื่อเช็คไม่ได้ทำตามสัญญาเนี่ยทางพี่ๆนักลงทุนเนี่ยก็สามารถยึดสินทรัพย์นี้ไปได้เลย แต่ว่ากว่าจะยึดได้ครับก็คือต้องไปผ่านศาลผ่านระบบกฎหมายต่างๆ แต่ใน Smart Contract เนี่ยครับก็คือทำงานเหมือนกันเลย ก็คือไม่ต้องเซ็นอะไรเลย ตัว Smart Contract นี้ก็คือจะเป็นตัวที่เป็นพยานว่าเช็คเนี่ยจะมีเงินจ่ายพี่ๆนักลงทุน พี่ๆนักลงทุน จะได้รับเงินคืนจากเช็คแน่นอน ถ้าสมมุติเช็คไม่มีก็ยึดเลยทันทีไม่ต้องผ่าน process อะไรต่างๆเลย แล้ว smart contract เนี่ยก็คือจะทำหน้าที่เหมือนเหมือน blockchain นะครับ ก็คือจะมีคนเข้ามาเป็นพยานต่างๆ แต่ว่าพอคนเข้ามาเป็นพยานต่างๆเนี่ยมันจะเกิดปัญหามากมายก็คือการที่มาเป็นพยานเนี่ยก็คือต้องใช้คอมพิวเตอร์แบบพิเศษ มีระบบแบบพิเศษ ซึ่งมันเปลืองไฟมาก แล้วก็มันจะส่งผลกระทบให้โลกร้อนมาก ก็เลยเกิดอีกระบบหนึ่งขึ้นมาก็คือ Smart Contract เอาเงินมาวางเลยเป็นพยาน เมื่อเป็นพยานเสร็จเนี่ยก็จะได้รับเงินคืนพร้อมดอกเบี้ย Smart Contract เกิดขึ้นมากมายเลยนะครับในแพลตฟอร์มต่างๆ ที่เป็นฐานของการที่จะเกิด DeFi ให้เกิดขึ้น ก็เลยอยากจะให้มาดูในรูปนี้นะครับก็คือจะมี DeFi มากมายเลยนะครับ อย่างเช่น Ethereum บี เอ็น บี Luna Polkadot หรือ Solana นะครับ อย่างมาเริ่มกันที่ Ethereum เลย Ethereum ก็คือการที่เกิดเอ่อ Smart Contract ขึ้นมา เวลาจะทำธุรกรรมอะไรเนี่ยเป็น decentralized สุดๆ คือจะมีตัวกลางมาเป็นพยานมากมายเลยครับทำให้ระบบเนี่ยมีความโปร่งใส แต่เมื่อมีมีพยานเยอะจนเกินไปนะครับ ค่าแก๊สหรือว่าค่า fee เนี่ยก็คือจะแพงขึ้น เพราะว่ามันต้องกระจายไปให้หลายๆ คน ก็เลยเกิด บี เอ็น บี ขึ้นมา บี เอ็น บี เป็น exchange ครับ จะมีความ centralized มากกว่า Ethereum ค่า fee เนี่ยก็คือจะถูกกว่า แต่ว่า บี เอ็น บี ต้องเข้าใจว่าเป็น exchange ครับ เวลาเราจะมาทำธุรกรรมผ่าน บี เอ็น บี เนี่ย เราไม่ได้ทำผ่านบล็อกเชน เราทำผ่าน บี เอ็น บี Luna เป็นของเกาหลีครับ รัฐบาลของเกาหลีเนี่ยให้ความสนับสนุนเป็นอย่างมากเลย คนเกาหลีหลายๆคนเนี่ยก็ใช้ digital wallet ผ่านผ่าน Luna เนี่ยแหละครับ แต่ว่าไอ้แพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยครับก็คือสามารถทำธุรกรรมผ่านไปผ่านมาได้ ถ้าสมมุติจะซื้อหุ้นนะครับก็อาจจะโอนจาก Ethereum ไป Luna เพื่อไปซื้อหุ้นเกาหลีได้ อยากให้เข้าใจภาพอนาคตของระบบการเงินในอนาคตอยู่ครับ ก็คือเราไม่ต้องเอาเงินเข้าธนาคารแล้ว เรามี digital wallet ของเราเลย digital wallet ของเราเนี่ยสามารถไปซื้อสินทรัพย์ต่างๆ ได้อย่างเช่น หุ้นหรือว่าประกันหรือว่าแลกเงินต่างๆ ได้เลยภายใน digital wallet นี้ครับ อย่างเช่นเราจะเปลี่ยนเงินบาทเป็นเงินหยวนเนี่ยก็ไม่ต้องไปผ่าน Super Rich อะไรเลยครับ เราสามารถทำได้ใน digital wallet ของเราเลย เวลาเราจะซื้อหุ้นนะครับ เราจะซื้อหุ้นของอเมริกา เราก็ไม่ต้องไปเปิดบัญชีของอเมริกาผ่านโบรกเกอร์ เราสามารถเปลี่ยนเงินบาทของเราไปเป็น ยู เอส แล้วก็สามารถซื้อหุ้นได้เลย จะเป็นซื้อหุ้น Netflix Microsoft Alphabet อะไรก็แล้วแต่เราได้เลยครับ DeFi ก็คือการให้บริการทางการเงินที่เราเพิ่งพูดถึงเมื่อตอนต้นครับ ก็คือที่มีตัวกลางครับ แต่ว่า DeFi เนี่ยจะอยู่ใน Infrastructure ต่างๆ ที่จะมาตัดตัวกลางออกหมดเลย ซึ่งจะเกิดขึ้นในโลกอนาคต หรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะครับ แล้ว DeFi จะมาเปลี่ยนโลกการเงินในอนาคตได้อย่างไรนะครับ การที่ตัดตัวกลางออกไป โดยใช้เทคโนโลยีที่ชื่อว่า บล็อกเชนครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่า Market Cap ของธนาคารนะครับได้ลดลงอย่างมากเลย Market Cap ของธนาคารในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับจะอยู่อันดับ สอง อันดับ สาม แต่ตอนนี้ตกลงมาอยู่อันดับ สี่ อันดับ ห้า แล้ว แต่ว่าก็มีหลาย ๆ ปัจจัยนะครับที่ส่งผลกระทบต่อเรื่องนี้เช่นการเติบโตของเศรษฐกิจนะครับ แต่ว่าข้อดีของ DeFi เนี่ยก็คือการที่เราจะลดค่าธรรมเนียม ลดค่าตัวกลางได้ อย่างเช่น เมื่อเราเอาเงินไปฝากใน DeFi นะครับเราอาจจะได้ดอกเบี้ยอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์แต่ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งครับว่า DeFi ยังเป็นเรื่องที่ใหม่มาก ยังไม่มีกฎหมายอะไรมาคุ้มครองนักลงทุนนะครับ DeFi กับแบงก์เนี่ยครับก็คือจะอยู่คนละขั้วกันเลย เพราะว่าผลประโยชน์เนี่ยก็คือจะอยู่คนละขั้วกันเลย กลุ่มธนาคารหรือกลุ่มทุนใหญ่ๆนะครับก็คือจะไม่เห็นด้วยกับฝั่ง DeFi เลยนะครับ อย่างเช่น Warren Buffett หรือว่า Ray Dalio ที่เป็นผู้บริหาร Bridgewater หรือว่า เจ พี Morgan นะครับ คนกลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นคนที่ถือดอลลาร์สูงที่สุดติด top สิบ ติด top ห้าสิบ กันเลยก็ว่าได้นะครับ เมื่อคนให้ความสนใจ DeFi มากขึ้น คนก็จะให้ความสนใจเนี่ยกับเชื่อมั่นดอลลาร์น้อยลงทำให้คนกลุ่มนี้นะครับเสียประโยชน์ทำให้ต้องดูกันต่อไปครับว่าในอนาคตเนี่ย DeFi จะเป็นยังไงจะเป็นในรูปแบบไหน เราก็ต้องติดตามไปเรื่อยๆ